สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนาป้าพาเที่ยวค่ะ วันนี้พา มาดูเทศกาลกินเจค่ะ มาดูบรรยากาศการกินเจมาดูบรรยากาศการตกแต่งสถานที่ต่างๆ ตามถนนหนทางตาม ร้านค้าธนาคาร ทุกแห่งทั่วเมืองอะค่ะ มาชมกันเลยค่ะ เทศกาลการกินเจนี้เป็นเทศกาลที่สำคัญเทศกาลหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ปีนี้ก็197 ปีค่ะ เป็นประเพณีที่เชื่อถือกันมานานมาก สืบทอดวัฒนธรรม จากบรรพบุรุษมาสู่ลูกหลาน แล้วก็ทางจังหวัดก็จะโปรโมทการท่องเที่ยวเกี่ยวกับ เทศกาลถือศีลกินเจนี้ด้วยค่ะ การถือศีลกินเจของจังหวัดภูเก็ตนี้ เป็นเรื่องที่จริงจังมาก เป็นเรื่องที่ คนภูเก็ตเขานับถือกันมากค่ะ เพราะเขาคิดว่าการ ทำดีพูดดีปฏิบัติดี ถือศีลกินเจเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายขึ้นค่ะ มันเป็นความเชื่อค่ะ แต่บางคน ต่างจังหวัด เขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่คนภูเก็ตเขาจะเชื่อถือเรื่อง เทศกาล กินเจ คือสมัยก่อนสมัยโบราณ มันเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มันมีคนจีนที่มา อยู่ภูเก็ตเนี่ยเขากินเจ แล้ว เขาไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ สมัยนั้นมีคนตายกับโรคระบาดเยอะมาก แต่คนที่กินเจนี้ไม่เป็นอะไรเลย เขาก็ เริ่มสืบทอดกันมาตั้งแต่บัดนั้นเลยค่ะ ว่าการถือศีลกินเจนี้เป็น ทำให้ชีวิต ดีขึ้น ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่ อยากจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คนที่ไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อค่ะ คนที่เชื่อเขาก็เชื่อค่ะ แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความคิดของแต่ละคน วันนี้ป้าก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะคะ กินเจนี้เป็นอะไรที่ถ่ายรูปยากมาก เพราะคนเยอะมาก แล้วก็มีเพลงลิขสิทธิ์เยอะมากที่ติดอยู่ในเทศกาลที่เขาบรรเลงกัน เขาเปิดกัน คือเป็นอะไรที่ทำยากมากค่ะ ถ่ายยังไงมันก็ต้องติดคน แล้วเดี๋ยวนี้กฎเขาเข้มมาก เขาไม่ค่อยให้ติดหน้าคน ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าป้าก็จะเอาคลิปเกี่ยวกับการกินเจมาให้ชมอีกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงเทศกาลนะ อยากให้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ อยากให้ชม 1 ปีมี 1 ครั้ง ตอนนี้ก็ 2-3 ปีแล้วนะที่เขาไม่จัด เพราะว่ามันมีโรคระบาดเนาะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเห็นไหมคนแน่นมาก เพราะว่าเกี่ยวกับโรคมันสำคัญมาก